ทีมบรรณาธิการข่าวสำนักข่าว DNN ได้วิเคราะห์ไว้นะคะว่าการปฏิรูปประเทศนั้นจะต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและใช้ระยะเวลาไม่มีทางลัดตามแนวทางของม็อบประชาธิปัตย์เว้นแต่ว่าจะต้องฉีกกติกาประชาธิปไตยที่ทั่วโลกไม่ให้การยอมรับติดตามจาก DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องปฏิรูปประเทศต้องเดินตามกติกาประชาธิปไตย ม็อบประชาธิปัตย์ชุมนุมสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 500,000 ล้านบาทแล้วในห้วงระยะเวลากว่า 4 เดือนที่ผ่านมา โดยชัยชนะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศทุกครั้งที่สร้างความเดือดร้อนได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการปิดการจราจรใช้กำลังปิดล้อมย่านธุรกิจและปิดสถานที่ราชการนับครั้งไม่ถ้วนก็ไม่ได้ทำให้ม็อบยุติการชุมนุมลงได้ ข้ออ้างสำคัญในการชุมนุมของม็อบกบฏก็คือความต้องการในการปฏิรูปประเทศตามแนวทางของนายสุเทพ ซึ่งได้ประกาศกรอบการปฏิรูป 5 ด้านประกอบด้วยการปฏิรูปกระบวนการทางการเมืองปฏิรูปปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้ประชาชนตรวจสอบรัฐบาลได้ ปฏิรูปการกระจายอำนาจการปกครองปฏิรูปความเหลื่อมล้ำในสังคมและปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม แนวทางของนายสุเทพเทือกสุบรรณถูกนักวิชาการมองว่าไม่ใช่การปฏิรูปประเทศที่แท้จริง เพราะการปฏิรูปที่แท้จริงจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องจริงจังเป็นเวลายาวนานไม่อาจปฏิรูปเฉพาะด้านกฎหมายหรือโครงสร้างสถาบันอำนาจแต่ต้องปฏิรูปกระบวนการความคิดทัศนคติและวัฒนธรรมทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมด้วย โดยสิ่งสำคัญสำหรับการเริ่มต้นการปฏิรูปที่แท้จริงคือการทำให้ไม่มีฝ่ายใดถูกบีบบังคับให้ต้องดำเนินการตามความประสงค์ของอีกฝ่ายซึ่งวิธีการหลีกเลี่ยงการถูกบีบบังคับในเบื้องต้นก็คือการอาศัยกติกาสูงสุดของประเทศอันได้แก่รัฐธรรมนูญกฎหมายและการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างกว้างขวางเป็นเครื่องมือในการเปิดทางการปฏิรูปประเทศ จะเห็นได้ว่าหากจะปฏิรูปให้สำเร็จจะต้องมีการออกกฎหมายจำนวนมากและการออกกฎหมายจะต้องพิจารณากันในรัฐสภามิอาจกระทำได้ในสภาประชาชนของนายสุเทพ เว้นแต่จะมีการฉีกรัฐธรรมนูญด้วยการรัฐประหารซึ่งทั่วโลกไม่ให้การยอมรับ ดังนั้นหากม็อบประชาธิปัตย์ยังคงดึงดันในแนวทางเดิมม็อบประชาธิปัตย์ก็จะไม่มีวันได้รู้จักกับชัยชนะที่ยั่งยืนหากยังฝืนครรลองของระบอบประชาธิปไตยด้วยการปฏิเสธการเลือกตั้งและยังไม่สำนึกว่าการปฏิรูปประเทศจะต้องเป็นกระบวนการที่เดินตามกติกาประชาธิปไตยเท่านั้น